เข้าสู่กิจกรรมพิเศษนะครับ นั่นคือไข้เลือดออกยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันที่เราจัดขึ้นกันที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าไข้เลือดออกนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เราอาจจะเกิดภาวะในการเจ็บป่วย หรือขั้นรุนแรงไปจนถึงเสียชีวิตได้ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้วยรวมถึงเราจะมาหาคำตอบกันครับ แล้วก็วิธีการในการที่เราจะป้องกันตนเอง และคนที่เรารักให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับ ขออนุญาตย้อนนิดนึงครับถึงสถิติในปี 2567 ที่ผ่านมานี้นะครับ ทางกองระบาดวิทยาได้มีการทำสถิติข้อมูลไว้ว่า มีผู้ป่วยทั้งสิ้นนะครับที่ติดเชื้อหรือว่าติดโรคไข้เลือดออกนี้นะครับอยู่ที่จำนวนประมาณ 105,000 กว่าราย ซึ่งก็นับว่ามีสถิตินะครับ ถึงแม้ว่าจะลดลงมาจากปีก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าในโอกาสที่เราจะเจอกับยุงลายนั้นก็มีจำนวนมากทีเดียวเลยนะครับ และก็ที่สำคัญเลยครับเราอยู่ในพื้นที่ที่ว่าจะเป็นนนทบุรีเองนะครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นสระบุรีลพบุรีอ่างทอง นครนายกสิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยาและปทุมธานี เรามีอัตราผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่ 41.63% ซึ่งก็นับว่าเป็นอัตราผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ของเขตสุขภาพที่ 4 นี้ มากกว่าจำนวนผู้ป่วยที่อยู่เปอร์เซ็นต์ของทั่วประเทศอีก เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นที่มานะว่าทำไมเราถึงได้จัดกิจกรรมพิเศษแบบนี้ ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดวันนี้แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่สนใจนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อจากนี้นะครับ แต่ว่าในลำดับแรกนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์สุรพันธ์ทวีวิกยการครับ
ครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆคนไข้สื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้ทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้เสียสละเวลานะครับ มารับฟังความรู้มาร่วมงานกับทางโรงพยาบาล และก็บริษัททาเคด้าในวันนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ทางพิธีกรได้เกริ่นเรื่องไข้เลือดออกไปแล้วบ้างนะครับ ว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีประเทศไทยเรามีผู้ป่วยประมาณ105,000 คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิต ไปประมาณ 100 กว่าคนนะครับ ไข้เลือดออกเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน จังหวัดปีที่แล้วจังหวัดนนทบุรีของเรานะครับ อยู่ระดับ 3 ประเทศนะครับ อยู่ระดับ 3 ประเทศไทย ในเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ ท่านรองผู้ว่าเรียกประชุมด่วน เดือนมกราคมปีที่แล้ว เรียกประชุมด่วนผมก็ไปประชุมด้วย เพราะว่าจังหวัดนนท์ของเรามีผู้เสียชีวิต 4 คนในเดือนมกราคมปีที่แล้ว ที่ 1 ประเทศไทยครับ แปลว่าไข้เลือดออกกับบ้านเรานนทบุรีเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ ในปีนี้2 เดือนผ่านมาก็เกือบ 5,000 คนแล้ว แล้วก็ผู้เสียชีวิตเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ใช่เด็ก แต่เป็นผู้ใหญ่ ช่วงอายุประมาณ 25-45 ปี ส่วนมากก็จะไข้อยู่บ้านสัก 3-4 วันแล้วค่อยมาหาหมอนะครับ แล้วก็พอมาหาหมอแล้วเนี่ย วินิจฉัยได้มันก็จะช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอาการหนักตอนที่ไข้ลง หมายว่าตอนไข้นี่จะไม่ค่อยแรงนะครับ จะไม่ค่อยป่วย พอไข้ลงเนี่ยคนไข้จะช็อก แล้วก็ต้องการการรักษาอย่างใกล้ชิด ซึ่งรายละเอียดการรักษาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ฐากูรก็จะเป็นคนให้รายละเอียดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ วันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนตระหนักนะครับ ว่าไข้เลือดออกอยู่ใกล้ตัวเกินกว่าที่คิด ในส่วนของภาครัฐ เราจะเห็นว่าภาครัฐเขาทำอะไรนะครับเวลาเราแจ้งไข้เลือดออกไป นะครับ พอมีไข้เลือดออกมาปุ๊บเราจะเห็นเขามาพ่นควันใช่ไหมครับ เคยเห็นมาพ่นควันข้างบ้านไหมพ่นควันข้างบ้าน เราก็จะปิดบ้านเนาะเพราะว่าเดี๋ยวยุงในบ้านจะตายเอาไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวคนจะตายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นยุงเขาก็จะปลอดภัยอยู่ในบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วนะไข้เลือดออกเนี่ยเกิดจากยุงลาย ยุงลายเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองนะ มันจะไม่เหมือนยุงบ้าน ยุงบ้านเนี่ยเวลามาจะค่อนข้างอารัมภบทเยอะ มันยิ่ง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 ไม่เอาอย่างเงี้ย แต่ถ้ายุงลายเขาไม่ค่อยมีมารยาทนะครับเขาบินมาเนี่ย ดูดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกัดแล้วเนี่ยเขาก็จะไปไข่ เอาไข่เนี่ยประมาณสัก3 วันก็จะเป็นตัว ได้ลูกมาอีก300แล้วก็จะไปแพร่พันธุ์อีก2 อาทิตย์มาก็เต็มบ้าน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมา ที่อบตเนี่ยมาพ่นควันเนี่ยก็คือช่วยลดจำนวนยุง แต่ว่าถามว่าเราจะป้องกันยุงได้ตลอดเวลาไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่จริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยใช้วัคซีนมานานแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะป้องกันโดยตัวของเราเองนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะ ยิ่งรู้ยิ่งต้องป้องกัน นะครับ จะรู้จักเรื่องไข้เลือดออกกันมากขึ้น ป้องกันมากขึ้นให้ปลอดภัย ในวันนี้ของเราก็มีแพทย์พยาบาลฉีดกันเยอะนะครับ กลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นทีหนึ่งต้องนอนโรงพยาบาลสัก7 ถึง 10 วันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับในวันนี้
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์หมอนายแพทย์สุรพันธ์ทวีวิทยาการด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับก็ได้เห็นความสำคัญแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านได้ฝากไว้ว่า ปีนี้ฮะเราอาจจะไม่ต้องครองแชมป์ก็ได้นะครับท่านผอครับเราต้องช่วยกันนะสำหรับในพื้นที่ของทางนนทบุรีเองนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วการส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ให้สมาชิกในครอบครัวแข็งแรงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ท่านฝากไว้ก็คือว่าเราไม่ได้มาแค่เพียงแค่เรียนรู้แล้วก็เข้าใจโรคไข้เลือดออกอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งสำคัญนั่นคือการที่เราจะต้องช่วยในการดูแลตนเองแล้วก็คนในครอบครัว แต่มันจะมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะครับ แต่วิธีการเหล่านี้จะช่วยในการดูแลอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับสำหรับผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยทั้งสองท่านนี้นะครับ ท่านพร้อมอยู่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกเลยนะครับนายแพทย์ฐากูร วิริยะชัยครับแพทย์ผู้ชำนาญการด้านกุมารแพทย์โรคติดเชื้อในเด็กเรียนเชิญนะครับ คุณหมอเต่าครับ คุณหมอมี FC ด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหแต่ว่าเป็นคุณหมอเป็นมีแฟนคลับด้วยเชิญนั่งได้เลยนะครับ และ ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราอีกหนึ่งท่านเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดห้ามแพ้เลยนะเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอมมี่กลิ่นประทุมครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับ สวัสดีครับ เรียนเชิญนะครับ อยากให้เป็นแบบบรรยากาศสบายๆนำข้อมูลเรื่องราวมาแชร์ให้ สื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านได้ร่วมรับฟังกันละกันครับก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปถึงคุณหมอขออนุญาตมาพูดคุยกับคุณเอมมี่ก่อนถ้าพูดถึงไข้เลือดออกเราคุ้นเคยไหมฮะ
คุ้นเคยดีค่ะ
ครับทำไมครับ
สมัยก่อนเหมือนจะเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ คือมี่เคยเป็นทั้งหมด3 รอบ
สามรอบ
3 รอบค่ะก็
โอ้
คือตอนแรกที่เป็นนี่ก็คือช่วงมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ครับ
ก็ตอนนั้นเป็นยังไม่ได้เป็นครั้งแรกนี่คือไม่ได้เป็นหนักมาก
ซึ่งช่วงมหาลัยนั้นก็ย้อนไปประมาณ 3-4 ปี
ใช่ก็เดียวค่ะ <laughs> เมื่อไม่นานค่ะ
ครับผม
เออก็เป็นตอนที่เราเป็นนะคะ เราก็จะเป็นไข้ เราก็รู้สึกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า แล้วก็เนี่ยเหมือนที่ผอพูดว่าเรารอประมาณ3-4 วันอะแบบเราก็คิดว่าเราเป็นไข้ธรรมดาเราก็จะกินยาแก้ไข้พอกินยาแล้วมันก็จะลดเราก็คิดว่าเราหายแล้วก็กลับมาอีกอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราอะไม่คุ้นเคยกับไข้เลือดออกเลย ก็จนไปโรงพยาบาลก็แอดมิดก็เป็นกันไปตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เป็นหนักมากด้วยอะค่ะก็อาการไม่ได้หนักมาก
อ๋อ ครับ
จน ไม่ถึงปีมั้งคะเป็นอีกรอบ
รอบที่สอง
รอบที่สองซึ่งตอนแรกอะเราคิดว่าเฮ้ยเราเป็นแล้วเราจะไม่เป็นอีกอะไรเงี้ยก็ชิลพอเป็นสองเป็นหนักกว่าครั้งแรก
ครับ ครับ อืม อาการเป็นไงบ้างครับ
ก็คือช่วงนั้นถ่ายละคร
อืม
ก็ไข้ขึ้นนอนอยู่ที่กองถ่ายถ่ายไม่ไหว
มันจะสมๆนะฮะ
แล้วทุกคนก็นี่แบบ เวอร์ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
แล้วเราก็ขอกลับบ้านด้วยแบบไม่ไหวจริงๆเหมือนแบบมันไม่มีแรงมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อีกวันนึงก็ต้องถ่ายละครก็กลับมาอีก
ครับ
ก็ไม่ลากองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นอีกอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนแบบเอ๊ะมันอาการมันแปลกๆก็ไปโรงพยาบาลก็แอดมิดแต่อันครั้งนี้คือเป็นหนักเลยอะค่ะแล้วก็เหมือนคุณหมอก็จะให้อยู่ที่โรงพยาบาลเฝ้าระวังเพราะว่ากลัวเราช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับว่านี่เป็นไทลัสซีเมีย
อืม ครับ อ๋อ
เกล็ดเลือดก็ต่ำแล้วก็หายไป แล้วก็เป็นรอบที่สาม
ห่างกันนานเท่าไหร่จากรอบที่สองครับ
ประมาณปีนึงอะไรค่ะทุกอย่างคือแบบไม่ได้ห่างไปนานมาก
มาอีกแล้ว ครับ
เราก็คนเรามันจะเป็นอะไรได้เยอะอะไรขนาดนี้ แล้วก็ครั้งที่สามก็เป็นหนักพอๆครั้งที่สองอะค่ะ
ก็คือเป็นไข้สูงเขาต้องเข้าโรงพยาบาลถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตอนแรกที่ครั้งแรกที่เราเป็นนะคะเราก็ไม่ได้ เหมือนไม่ได้จะหาความรู้อะไรมากมายเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้าไม่ได้เป็นหนัก
อืม
พอครั้งที่สองก็เอาละครั้งที่สามแล้วก็นี่ยังเหลืออีกครั้งหนึ่ง <laughs> ทุกวันนี้คือแบบเสียวตลอดเวลาว่ายังได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ต้องถามคุณหมอว่าในชีวิตคนหนึ่งสามารถติดหรือว่าเป็นไข้เลือดออกได้กี่ครั้งครับสูงสุดนะ
ส่วนใหญ่มันจะประมาณได้4ครั้งครับผมเพราะว่า
ครับ
อย่างที่อาจารย์ สมรได้บอกไปว่ามันมีเป็นไวรัสการติดเชื้อผ่านยุงเนาะมันมีทั้งหมด4สายพันธุ์ครับแล้วว่าคนนึงเนี่ยเวลาเป็นไปแล้วเนี่ยจริงๆร่างกายมันจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเขาอาจจะไม่ติดตัวเดิมซ้ำแล้วแต่บังเอิญมันดันมี4ตัวดังนั้นถามว่าปีนี้เป็นตัวที่1เดือนหน้าไปติดตัวที่2ก็ยังเป็นได้เหมือนกัน
ครับ อ่า อ๋อ ครับ
ของคุณเอมี่เองก็
เหลืออีกหนึ่งสิทธิ์อยากรับสิทธิ์นั้นไหมฮะ
ยังเหลืออีกครั้งนึง
ไม่เพราะทุกวันนี้คือพอเราโดนยุงกัดแล้วฉันจะเป็นไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมันกลายเป็นแบบพารานอยด์ไปค่ะ
อ่า ครับและอย่างตอนนั้นที่ติดไวรัสไข้เลือดออกเนี่ย หรือเดงกีเองเนี่ยตอนนั้นเราคิดว่าสาเหตุเราจะโดนจากตรงไหนบ้างฮะโดนยุงกัดจากไหนบ้าง
ก็คือเราก็รู้ว่า ยุงใช่ไหมคะแต่เราก็ได้รับความเข้าใจมาแบบว่าถ้าเดินตอนกลางคืนอ่ะ
อืม
ไม่ใช่นะเรายุงลายมันมาตอนกลางวันอย่างนี้ถูกไหมคะคุณหมอ
ถูกครับแต่ว่าในทางในโลกความเป็นจริงบางทียุงมันก็ไม่ได้เลือกเวลาขนาดนั้นก็บางทีก็เจอบ้างเหมือนกัน
อ่า
เราก็จะคิดว่าถ้าเราถ่ายกลางคืนถ่ายละคร
ยุงลายจะชอบมากลางวัน
outdoor อะไรเงี้ยเรานั่งอยู่ outdoor เงี้ยไม่เป็นไร
น้อยกว่า น้อยกว่ากลางวัน
ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า เราก็ทำยังไงดีเพราะว่าเราต้องถ่ายละครในที่ที่แบบบางทีเราไปบ้านต่างๆก็จะเป็นห้องก็มีอับหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบยุงหรือข้างนอกหรือบางทีเราก็เป็นนางเอกแล้วโดนจับตัวไปอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเรา
อืม อืม อ่า
ก็จะเจอยุงอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนี่ก็แพ้ยากันยุงที่ทาอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องเจออะไรอย่างนี้
ครับ อืม
มาเรื่อยๆแต่หลังๆเราก็จะแบบไปหายี่ห้อที่แบบโอเคเราไม่แพ้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ครับ
พยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองแข็งแรงก็ไม่รู้จะช่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้มาฟังวิธีการนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าทุกคนมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ทั้งอยู่ในบ้านเองหรืออยู่
ค่ะค่ะ ค่ะ
outdoor ด้านนอกก็มีโอกาสที่จะโดนยุงกัดได้เช่นเดียวกันทีนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์กัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นิดนึงครับคุณหมอครับว่าไข้เลือดออกเนี่ยตามความเข้าใจสำหรับบาสเองนะหรือทุกคนเองน่ากลัวนะ
ครับผมโหน่ากลัว
และสำหรับมุมมองของแพทย์เองน่ากลัวหรือรุนแรงไงบ้างครับ
น่ากลัวครับแต่ว่าก็ต้องบอกกันตามตรงว่าไข้เลือดออกเนี่ยมีหลายความรุนแรงมากๆคือไม่เถียงเลยว่าน่ากลัวจริงๆบางคนเป็นบางท่านก็เสียชีวิตด้วยแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคประจำชาติคนไทย มีข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าคนไทยที่อายุเกิน30ปีทุกคนเนี่ยซึ่งหลายๆท่านอาจจะเกินกันบ้างแล้วเนาะ8ใน10คนเคยเป็นไข้เลือดออกแล้วทุกคนอาจจะเฮ้ยจริงเหรอมันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยต้องเล่าก่อนว่าไข้เลือดออกเองเนี่ยคนที่ติดแล้วเนี่ยมีอาการหลายแบบมากๆคือ
ครับ
แบบแรกคือไม่มีอาการใช่ครับมีคนบางคนเป็นไข้เลือดออกแบบไม่มีอาการเลยคือแบบอยู่ดีอยากเจาะเลือดเล่นถึงรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยมีนะครับถัดมาแรงขึ้นมาอีกอาจจะเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวหายเองเหมือนกันพวกนี้ 2-3 วันก็หายเองดังนั้นบางครั้งที่เราอยู่ที่บ้านแล้วเป็นไข้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะกินยาอยู่2 วันหายอาจจะโชคดีเป็นไข้เลือดออกแบบไม่หนักก็ได้เนาะหนักขึ้นมาอีกก็อาจจะเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวเริ่มมีปวดกระดูกปวดหัวปวดตัวเยอะๆแล้ว แรงขึ้นมาอีกก็คืออันเมื่อกี้แหละกับเจาะเลือดมาอาจจะเริ่มมีเกล็ดเลือดต่ำแล้ว แรงขึ้นไปอีกก็คืออันนี้อาจจะแบบเลือดออกจริงๆช็อกกันไปก็อันที่เราเห็นกันตามข่าวว่ามีผู้เสียชีวิต
ครับ
ซึ่งให้ข้อมูลตามตรงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอแบบเบาเยอะกว่านะ
อืม
คือคนเราเป็นไม่ได้เป็นหนักทุกคนแต่ถามว่า มันก็บอกไม่ได้หรอกว่าใครจะ แจ็คพอตจริงๆกลายเป็น
ครับ
แบบรุนแรงไว้นะครับ
ครับแล้วคำว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันคือการแสดงเอฟเฟกต์ในตรงไหนของร่างกายอะครับคุณหมอ
คือจริงๆแค่อย่างที่คุณบาสพูดว่าจริงตัวเชื้อมันคือเชื้อชื่อเดงกีเนาะคำว่าไข้เลือดออกก็คือว่าคำว่าเลือดออกเนี่ยจริงๆในทางการแพทย์มันมีสองส่วนอันแรกก็คือแบบตามที่เราเข้าใจเลือดออกคือเลือดออกตามร่างกายออกตามทวารออกตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอันนั้นมันจะเป็นเรื่องของแบบเกล็ดเลือดต่ำเกล็ดเลือดต่ำมากจนแบบเลือดมันออกตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะกับอีกอันนึงอ่ะอันนี้มันจะยากนิดนึงเอาเป็นว่าร่างกายมันขาดนะเหมือนเลือดมันออกไปจากเส้นเลือดเราอะทำให้เส้นเลือดเราอะไม่สามารถเอาเลือดไปเลี้ยงอวัยวะอื่นได้เราก็ช็อกเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่อาจารย์สุรพันธ์พูดว่าไอ้เรื่องของเลือดออกไปจากเส้นเลือดเนี่ยมันจะไปแย่ลงช่วงที่ไข้ลงอันนี้มันจะขัดกับความรู้สึกเรานิดนึงเพราะเราเป็นไข้มันต้องแย่ช่วงมีไข้สิใช่ไหมแต่ไข้เลือดออกครับในคนที่เขาแย่จะช็อกจริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นแย่ช่วงไข้ลงซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนแบบอาจจะเริ่มชะล่าใจแล้วเอ้ยไข้ฉันลงแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ อ๋อ อืม ครับแต่นี่ก็คือความสำคัญของโรคเลย
ครับ ใช่
และในบ้านเรานี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างแต่ละสายพันธุ์รุนแรงมากน้อยยังไงครับ
มีทุกสวย สี่สายพันธุ์นกที่เราเกริ่นกันไปจริงๆบ้านเรามีทุกสายพันธุ์เลยนะครับแล้วก็เรื่องความรุนแรงเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
แบบที่จริงๆแบบที่คุณเอมมี่พูดมาเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่เจอได้บ่อยมากคือการติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยมักจะไม่รุนแรงแล้วก็บางคนไม่รู้ตัวด้วยอย่างที่บอกไปติดไปแล้วไม่รู้ตัวครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยมันจะเริ่มมักจะเริ่มแรงขึ้นเพราะว่าจริงๆถามว่าไข้เลือดออกที่เราช็อกกันที่เราเลือดออกกันเยอะๆเนี่ยส่วนหนึ่งในทางการแพทย์เราเชื่อว่ามันเป็นผลจากภูมิคุ้มกันของเราคือเหมือนเป็นตอนติดเชื้อรอบแรกเนี่ยร่างกายมันก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วแล้วพอเชื้อรอบที่2เข้ามาเนี่ยภูมิคุ้มกันมันอ้องไปนิดนึงมันทำให้แทนที่มันจะมาสู้กับเชื้อโรคเนี่ยมันทำให้ร่างกายเกิดมันแย่ไปอีกก็เลยกลายเป็นว่าครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยอาจจะแย่ลงกว่าเดิมได้
ครับและวิธีการที่เราจะสังเกตเบื้องต้นได้ไหมฮะมันจะวิธีการไหมว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้แล้วควรไปปรึกษาแพทย์หรือต้องไปโรงพยาบาลมีวิธีการไหนบ้างครับ
โอเคต้องเกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆไข้เลือดออกหายเองคือมันดูน่ากลัวต้องใช้คำนี้จริงๆว่าไข้เลือดออกไม่มียาฆ่าเชื้อการรักษาคือต้องรอให้ร่างกายมันฆ่าเชื้อเองแต่ไอ้คำว่าให้ร่างกายมันฆ่าเชื้อเองเนี่ยในแต่ละคนอย่างคนที่1กับคนที่5เมื่อกี้คงไม่เหมือนกันแน่ๆถูกไหมครับจริงๆการเป็นไข้เลือดออกเนี่ยถามว่ากินยาอยู่ที่บ้านได้ไหมถ้าอาการไม่หนัก ได้นะ ซึ่งหลายๆคนก็อย่างที่บอกไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นแล้วก็กินยาลดไข้ธรรมดาอย่างเงี้ยรอ3วันไข้หายอันนี้ก็คือจบเนาะแต่ว่าถ้า3วันไข้ไม่ลงอันเนี้ยแปลกๆแล้วสมมติเราเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นอยู่3วันเฮ้ยไข้มันไม่ลงสักทีนึงเริ่มแบบคลื่นไส้มากอ้วกมากกินข้าวไม่ได้อ่อนเพลียเพลียแรงอันเนี้ย ต่อให้ไม่ใช่ไข้เลือดออกหรือเป็นอะไรก็ตาม3วันไข้ไม่ลงอาจจะต้องไปหาคุณหมอแหละเพราะว่าบางครั้งมันต้องให้น้ำเกลือต้องทำอะไรเพิ่มเติม
ครับ ก็ต้องควร มาพบแพทย์แล้ว สังเกตพฤติกรรมหรือว่าอาการเบื้องต้นได้
ใช่
นะครับแต่ว่าวันนี้นอกจากที่เราจะมาพูดคุยกันแล้วเนี่ยเรายังมีโซนเป็นกิจกรรมทางด้านหน้าด้วยคืออยากให้ลองเช็ค
อ่า